เวลาที่เราสร้างไฟล์บีบอัดที่ขยายด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องไปใช้โปรแกรม WinRAR ในการขยายนะครับ เมื่อเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วก็จะแสดงผลแบบนี้ คือไม่เป็นภาษาไทยอ่านไม่ออกนะครับ มีวิธีแก้ไขให้ยกเลิกไปก่อนนะครับ จากนั้นให้ไปคลิกที่เมนู Start ไปที่ Setting ไปที่ Time and Language ไปที่ Language จากนั้นเลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับ คลิกไปที่ Administrative Language Setting คลิกไปที่ Change System Locale จากนั้นไปยกเลิกเครื่องหมายถูกหน้า Beta นะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค จากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่ม Restart Now นะครับ เพื่อบูตเครื่องใหม่เข้าสู่ Windows ใหม่ ต่อไปเวลาที่เราเปิดไฟล์ที่ขยายด้วยตัวเองได้นะครับ มันก็จะแสดงภาษาไทยถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปเวลาที่เราเปิดไฟล์ที่ขยายได้ด้วย